สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ 9 พฤษภาคม โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเที่ยงนี้ขอเสนอ ผีเสนอค่าแรงคาวานี่ 2.5 แสนปอนด์ เป็นว่างานนี้แมนยูของเราผมจะเสนอค่าแรงประมาณ 250,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ให้กับทางเอดิสันคาวานี่โดยหวังว่านักเตะคนนี้พร้อมตกลงต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีมอย่างแน่นอน โดยเดิมทีกองหน้าวัย 34 ปีรายนี้รับค่าเหนื่อยกับทางปีศาจแดงอยู่ที่ประมาณ 200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ แต่ด้วยผลงานอันยอดเยี่ยมทำให้แมนยูนั้นกำลังพยายามเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับกองหน้าชาวอุรุกวัยรายนี้ โดยที่ผ่านมามีรายงานมาว่าคาวานี่ได้รับความสนใจจากทางโบคาจูเนียร์ ที่กำลังจับตาสถานการณ์อยู่นะซึ่งทีมดังจากทางอาร์เจนตินานี้พร้อมเสนอสัญญา 2 ปีให้กับหัวหอกรายนี้ แต่ทางผีแดงยังคงพยายามเจรจาเพื่อมัดใจคาวานี่คนนี้อยู่กับทีมต่อไปอีกหนึ่งฤดูกาลซึ่งรายงานล่าสุดได้เผยมาว่าพวกเขานั้นพร้อมมอบเงินค่าแรงระดับสูงถึงประมาณ 250,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ให้กับนักเตะคนนี้ ถือเป็นรายงานล่าสุดที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์ของทางคาวานี่คนนี้ซึ่งที่ผ่านมากองหน้ารายนี้ทำผลงานอย่างยอดเยี่ยมโดยเฉพาะในรอบรองชนะเลิศในศึกยูโรปาลีกที่ทำไปได้ทั้งหมด 4 ประตูจากถึง 2 นัด หากทางคาวานี่ยอมรับค่าแรง 25,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์จะทำให้เขารับในระดับเดียวกับทางอองคดีมัสยันเลยทีเดียวนะแต่ผมเป็นว่างานนี้ผมก็แนะนำว่าให้รับไปเลยนะฮะและอยู่ต่อกับทางแมนยูอีก 1 ปีไปเลย เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ลือเคนแจ้งเลวี่ขอฟังข้อเสนอหากมีเข้ามา โดยแฮร์รี่เคนนะผมเป็นข่าวว่าได้แจ้งไปยังแดเนียลเลวี่ประธานของท็อตแนมสเปอร์ว่าตนเองนั้นจะขอพิจารณาข้อเสนอที่เข้ามาในหน้าร้อนนี้ โดยสถานการณ์ของกองหน้าทีมชาติอังกฤษคนนี้มีความไม่แน่นอนมากยิ่งขึ้นนะฮะหลังจากที่ช่วงที่ผ่านมานั้นมีรายงานอย่างต่อเนื่องนะผมซึ่งล่าสุดนั้นสื่อจอมแฉ สื่อของผู้ดีอังกฤษได้เผยมาว่านักเตะนั้นได้แจ้งไปยังสโมสรแล้วว่า จะขอพิจารณาข้อเสนอที่เข้ามาในหน้าร้อนนี้ โดยหลายสโมสรให้ความสนใจกองหน้าวัย7 ปีรายนี้ซึ่งจากสถานการณ์ล่าสุดนั้นมีโอกาสที่ทางไก่เดือทองจะเสียนักเตะออกไปเพราะพวกเขาแทบไม่มีลุ้นในพื้นที่แชมเปี้ยนลีกเลยแถมยังพลาดท่านะผมในรอบชิงชนะเลิศในศึกคาราบาวครับ สำหรับเคนคนนี้อยู่กับทางสเปอร์มาตั้งแต่ปี 2004 แม้นักเตะจะรักสโมสรแห่งนี้มากมายแต่ปฏิเสธไม่ได้นะว่าสิ่งที่แข้งรายนี้ต้องการก็คือความสำเร็จที่เป็นรูปธรรม เชื่อเลยว่าสโมสรอย่างทางแมนยูพร้อมเดินหน้าในการเจรจายื่นข้อเสนอไปให้กับสเปอร์หน้าร้อนนี้ซึ่งอาจจะรวมไปถึงแมนเชสเตอร์ซิตี้หรือเชลซีที่ถูกโยงกับนักเตะวัย7 ปีรายนี้เช่นเดียวกันอย่างไรก็ตามปัญหาสำคัญก็คือเลวี่คนนี้ปฏิเสธเสียงแข็งในการรั้งเคนเอาไว้กับทีมซึ่งสื่อได้มองว่าการย้ายสโมสรคงมีเพียงกรณีที่นักเตะเรียกร้องโดยตรงเท่านั้น เป็นว่างานนี้แฮร์รี่เคนคนนี้ก็ยอมรับแล้วว่าตัวเขานั้นพร้อมที่จะลาทีมในช่วงหน้าร้อนนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ แมนยูพร้อมเบิ้ลค่าเหนื่อยให้กับทางบรูโน่ถึง2เท่า โดยงานที่ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นมีแผนเจรจาเพิ่มค่าแรงเป็น2เท่าให้กับทางบรูโน่ เฟอร์นันเดสหลังจากนักเตะทำผลงานดีอย่างต่อเนื่อง โดยกองกลางทีมชาติโปรตุเกสรับค่าเหนื่อยกับทางปีศาจแดงอยู่ที่ 100,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์แต่ผลงานที่ผ่านมาทำให้ทางบอร์ดบริหารของผีแดงไม่รอช้าที่จะเดินหน้าเจรจากับตัวแทนของนักเตะเพื่อยกระดับสัญญาโดยเฉพาะค่าแรงที่พร้อมจะเพิ่มเป็น 200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ โดยแค่อายุ 6 ปีรายนี้ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะฮะตั้งแต่ย้ายมาสวมเสื้อแบบอสูรแดงเมื่อหน้าหนาวปี 2020 โดยให้ 3 เกมที่ผ่านมานั้นเขาทำไปถึง 26 ประตูกับอีก 17 แอสซิสต์ด้วยกันทั้งนี้ทางบอร์ดบริหารของทางแมนยูจะรอจังหวะหลังจบรอบชิงชนะเลิศในศึกยูโรปาลีกซึ่งทีมจะพยายามเร่งดำเนินการก่อนที่ศึกยูโร 2020 จะเริ่มต้นขึ้น อย่างไรก็ตามมีรายงานมาว่าบรูโน่ เฟอร์นันเดสอาจจะรอดูท่าทีของสโมสรเสียก่อนโดยเฉพาะเรื่องผลงานในอนาคตทั้งการเสริมทีมและการต่อสัญญากับนักเตะโดยเฉพาะพอล ป๊อกบาที่กำลังเข้าสู่สัญญาในปีสุดท้ายของเจ้าตัว เป็นว่างานนี้นะผมทางแมนยูของเรานะฮะก็มีโอกาสจะเพิ่มค่าเหนื่อยให้กับทางบรูโน่ เฟอร์นันเดสคนนี้เป็น 200,000 ปอนด์ถือว่างานนี้ไม่ธรรมดาเป็นการรั้งตัวเอาไว้และก็ให้เขาเนี่ยรั้งตัวป๊อกบ้าเอาไว้ด้วยเช่นเดียวกันครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับแอสตันวิลล่าพบกับทางแมนยูวิเคราะห์ 4 ประเด็นสำคัญก่อนที่ผีแดงจะบุกไปเยือนสิงห์ผยองในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในช่วงเย็นวันนี้ เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ก่อนเกมกันดีกว่านะครับผมก่อนที่จะไปฟัดกันในช่วงเย็นวันนี้เรามาเริ่มจากที่ประเด็นที่ 1 กันก่อนครับการพรีวิวแอสตันวิลล่าพบกับทางแมนยู โดยงานนี้แมนยูของเราผมตกเป็นประเด็นอย่างต่อเนื่องในช่วงหลังทั้งในและก็นอกสนามไล่เลียงตั้งแต่การถล่มโรม่าขาดลอยในยูฟ่ายูโรปาลีกเมื่อสัปดาห์ก่อนตามด้วยการประท้วงของกลุ่มแฟนบอลท้องถิ่นต่อตระกูลเกลเซอร์จะทำให้ศึกแดงเดือดเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาต้องเลื่อนออกไปโดยเกมกับทางแอสตันวิลล่าในคืนนี้จะเป็นเกมที่ 2 ที่พวกเขานั้นต้องเล่น 4 นัดในรอบ 1 สัปดาห์ซึ่งชัยชนะในเกมนี้จะทำให้ทางปีศาจแดงแทบจะการันตีโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสำหรับทางฤดูกาลหน้าซึ่งทัพสิงห์ผยองลอยลำไม่ต้องลุ้นหนีตกชั้นแต่แต้มของพวกเขาก็ไม่สามารถลุ้นพื้นที่ยุโรปได้เช่นเดียวกันกับทางวิลล่าเมื่อคว่ำปีศาจแดงในศึกฟุตบอลอังกฤษได้เพียงแค่1นัดจากการพบกันทั้งหมด 44 ครั้งซึ่งเป็นการแพ้ไปถึง 32 นัดและเป็นการปราชัยต่อเรดเดวิลติดต่อกัน 16 นัดเข้าไปแล้วนับตั้งแต่ธันวาคมปี 2009 นั่นเอง จะมาข้อที่ 2 ความพร้อมของทางแอสตันวิลล่า แจ็คกิริชนั้นยังคงต้องพักรักษาการบาดเจ็บนะฮะและก็จะไม่สามารถลงสนามช่วยทีมได้โดยคาดกันว่าคีย์แมนของทีมชาติอังกฤษสามารถกลับมามีส่วนร่วมกับทีมได้ในเกมกลางสัปดาห์นี้ โดยมอร์แกนซองซงกลับมาลงฝึกซ้อมกับทีมได้นะฮะแต่คาดว่าการเล่นเป็นตัวจริงในเกมนี้จะเร็วจนเกินไปสำหรับเจ้าตัวขณะที่เทรเซเก้ยังคงต้องพักรักษาตัวจากการผ่าตัดที่หัวเข่า ซึ่งคาดกันว่าอันวาเอลกาซี่จะประจำการที่ริมเส้นแทนคาวเตะชาวอียิปต์นะฮะสนับสนุนมาโดยโอลิวัตกินในตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้าแทนนั่นเอง ต่อมาข้อที่ 3 ความพร้อมของทางแมนยู มีความเป็นไปได้สูงที่ทางนารุอมนั้นจะ rotation 11 ผู้เล่นตัวจริงหลายตำแหน่งเพื่อคงความสดใหม่ของลูกทีม นักเตะ key man อย่างทางมาคัส แรชฟอร์ด ดีน แฮนเดอร์สัน วิกเตอร์ ลินเดเลิฟ และก็สกอตต์แม็กโทมิเน่ ได้พักเต็มที่มาในเกมที่พ่ายโรม่าเมื่อกลางสัปดาห์ ขณะที่ลุคชอกับทางอารอนวิสกาถูกเปลี่ยนตัวออกตั้งแต่พักครึ่งนั่นเอง ส่วนปอลป๊อกบา อิสันคาวานี่ และก็บรูโน่ เฟอร์นันเดสถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามก่อนจบเกมที่สตาดิโอ โอลิมปิโกด้วยเช่นเดียวกัน และคาดการณ์กันว่าทั้ง 3 คนนั้นจะได้ออกสตาร์ทในเกมนี้ ทั้งนี้นารุอมนะฮะยังไม่สามารถใช้งานอองโกนี่มัสยาน แดเนียลเจมส์และก็ฟิลโจนได้จากปัญหาการบาดเจ็บของพวกเขา และข้อสุดท้ายข้อที่ 4 นะผมงานนี้คาดการณ์ความเป็นไปของรูปเกม แม้ตามหน้ากระดาษนั้นสภาพความฟิตของบรรดาแข้งแอสตันวิลล่าจะเหนือกว่าทางแมนยูจากการที่พวกเขาไม่ต้องลงเล่นกลางสัปดาห์ พร้อมกับที่ปีศาจแดงจะ rotation แข้งหลายตำแหน่งนะฮะเพื่อรักษาความสดของทีม แต่ด้วยมาตรฐานนักเตะของทางเรดเดวิลนั้นทำให้เราคาดการณ์กันว่าทีมเยือนจะสามารถคว้า 3 คะแนนมาจากวิลล่าพาร์คได้อย่างแน่นอน นี่ก็เป็นการวิเคราะห์ก่อนเกมในนัดค่ำคืนวันนี้ที่แมนยูนั้นจะต้องลงไปฟาดฟันกับทางแอสตันวิลล่าที่บ้านของพวกเขานั่นครับ ก็ภาวนาให้พวกเขาได้คะแนน 3 แต้มกลับมาด้วยนะฮะงานนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เบิร์บชูคาวานี่สุดยอดแข้งลุ้นต่อสัญญาใหม่กับผี โดยงานนี้ทางดิมิทาเบอร์บาตอฟอดีตกองหน้าของทางแมนยูยกย่องเอสันคาวานี่ว่าเป็นยอดดาวยิงพร้อมกับให้เขาเนี่ยต่อสัญญาใหม่กับทีม โดยสตาร์วัย 34 ปีรายนี้ทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจในการค้าแข่งกับทีมในซีซั่นนี้ ซึ่งทำไปแล้วทั้งหมด 14 ประตูจากทั้งหมด 34 เกม โดยปัจจุบันสัญญากับทีมจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์นี้ ซึ่งอยู่ระหว่างการเจรจาขยายเพิ่มอีก 1 ปีกับทางแมนยู ซึ่งทางเบอร์บาตอฟเนี่ยเชียร์ให้ทีมเก่าต่อสัญญากับทางคาวานี่ให้จงได้ เพราะนี่คือยอดดาวยิงนะ โดยเขาได้บอกว่าผมให้คะแนนคาวานี่ระดับสูงเลยนะในการเคลื่อนไหวของเขาไปทั่วสนามก็มีคุณภาพสุดยอดเหมือนกัน เขาอายุ 34 ปีแล้วไม่ได้มีความเร็วอะไรมากมาย แต่เขาฉลาดแล้วก็รู้ว่าต้องเคลื่อนไหวยังไง เขามีความแม่นยำอย่างมากมาย และรู้ว่าเมื่อไหร่ควรจะเคลื่อนไหว และก็ใช้ความเร็ว ในคืนวันพฤหัสบดีถือเป็นตัวอย่างชั้นดี ถ้าเขาตัดสินใจอยู่ต่อ ผมคิดว่าแมนยูนั้นจะตอบรับอย่างแน่นอน และนี่คือตัวอย่างชั้นดีสำหรับแข้งดาวรุ่ง เขาคนนี้ยังยิงประตูได้มากมาย ผมไม่คิดว่าใครจะผิดหวังหรอกนะ หากเขาอยู่ต่อ ถ้าแมนยูได้แชมป์ยูโรปาลีกนั่นอาจจะช่วยโน้มน้าวให้เขาอยู่ต่อ จากนั้นเขาจะประสบความสำเร็จกับสโมสรแห่งนี้ได้ มันขึ้นอยู่กับความรู้สึกของเขาและครอบครัวเกี่ยวกับแมนยู ซึ่งนักเตะจากทางอเมริกาใต้นั้นมีโอกาสคิดถึงบ้านและก็รู้สึกไม่ดีนักจากที่ครอบครัวปรับตัวไม่ได้นั่นเองนะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรมันก็มีหลายๆอย่างที่ทำให้ทางคาวานี่คนนี้อาจจะไม่อยู่กับแมนยูก็เป็นได้ก็ต้องรอลุ้นกันและนี่ก็เป็นสรุปข่าวรวมสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเที่ยงครับขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมนะครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ